สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำข้อความของเรานะครับ ให้เป็นข้อความที่มีแต่ขอบนะครับ แล้วก็ให้ขอบของมันเนี่ยค่อยๆเลื่อนขึ้นมายันเต็มตัวของมันครับ อย่างนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับ ไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆ มาพร้อมในตัวแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความ หรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาครับว่าเราสามารถทำกับไอข้อความที่เป็นขอบๆอย่างเงี้ยแล้วให้เส้นขอบนี้เนี่ยมันค่อยๆเริ่มขึ้นมานะครับเราจะทำยังไงครับวิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับไปลองดูที่โปรแกรม After Effects กันเลยนะครับก่อนอื่นมาถึงนะครับให้เพื่อนๆสร้าง composition ขึ้นมาใหม่สัก1อันครับเดี๋ยวผมสร้างสักขนาด 4K แล้วกันแล้วก็ 30 เฟรม 20 วิ20 วิก็ได้แล้วก็กดโอเคไปได้เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆครับมาพิมพ์ข้อความของเราไปเลยนะครับมากดตรงนี้นะกดจิ้มไปแล้วเราก็พิมพ์ข้อความ พอพิมพ์ข้อความไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ปรับตั้งค่าอะไรของเพื่อนๆให้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนฟอนต์ อันนี้ โอเคไหม ผมปรับให้มันตัวมันชิดกันหน่อยดีกว่า อ่ะผมเปลี่ยนฟอนต์ดีกว่าผมลองฟอนต์นี้แล้วกัน ผมเอาฟอนต์นี้แล้วกันนะฟอนต์นี้น่าจะสวยหน่อยแล้วก็เราปรับอะไรของเราให้เรียบร้อยนะผมเอาใหญ่ๆสักประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้คือเพื่อนๆต้องปรับให้เรียบร้อยเลยนะแบบเพราะว่าเราจะมาแก้ทีหลังเนี่ยมันก็ต้องเริ่มใหม่เลยนะผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับตั้งค่าฟอนต์เฟินอะไรต่างๆเนี่ยขนาดความห่างอะไรเงี้ยเพื่อนๆปรับไปให้จบเลยแล้วก็ผมจะชอบให้จุด anchor point เนี่ยมันอยู่ตรงกลางไว้ก่อนนะมันอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบนะผมก็เลยจะกด Ctrl Alt Home นะให้มันเด้งมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ มาที่อะไรนะครับปรับให้มันอยู่ตรงกลางครับมันก็จะอยู่ตรงกลางทั้งหมดละพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ไอตัว layer text ของเราเนี่ยคลิกขวานะครับแล้วก็มาเลือกคำว่า create นะครับแล้วก็มา create shape from text นะกดไปเลย ตอนนี้มันก็เหมือนมี layer ใหม่ขึ้นมา1อันก็คือไอ layer นี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็น shape ไปแล้วนะมันเป็น shape เหมือนมันเป็นรูปทรงไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่ตัวข้อความแล้วนะเพราะว่าไอตัวข้อความเนี่ยมันจะเป็น layer นี้นะมันก็จะปิดตาให้เราอัตโนมัติจริงๆเราลบไปเลยก็ได้นะหรือเราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็มาที่ layer ที่มันสร้างขึ้นมาใหม่นะเราจะมาปรับตรงนี้ครับตรง fill นะครับเราเอาออกนะจิ้มคำว่า fill ขึ้นมาแล้วก็มาเลือกไอตรงที่มันเป็นกาสีแดงตรงนี้นะอันแรกเนี่ยกดโอเคแล้วก็ตรง stroke นะครับให้เพื่อนๆจิ้มมาเปลี่ยนสีได้เลยนะกดโอเคแล้วก็ปรับขนาดพิกเซล อยู่ที่ว่าเราจะปรับขนาดไหน ผมเอาขนาดนี้ไหมผมเอาใหญ่สักนิดนึงแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะแต่ทำจริงๆเนี่ยผมอาจจะคงไม่ได้เอาใหญ่ขนาดนี้หรอกแต่เพื่อนๆอยากจะได้ใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะเดี๋ยวผมเอาสักขนาดนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนิดนึงแล้วก็ยังพอสวยอยู่พอเราได้ขนาดขอบของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ครับเปิดตรงลูกศรนี้ลงมานะ แล้วก็มาที่คำว่า add ตรงนี้นะแล้วก็มาที่คำว่า trim path ตรงนี้นะกดไปเลยนะ trim path พอกด trim path มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบเหมือนเป็นเอฟเฟกขึ้นมาอยู่ตรงนี้แถบหนึ่งนะให้เพื่อนๆเปิดลูกศรลงมานะแล้วก็มันจะมี start กับ end เนี่ยไอ end เนี่ยมันเป็น100ใช่ไหมพอ end 100เนี่ยเท่ากับว่ามันเต็มตัวอย่างนี้ถูกแล้วแต่ถ้าเกิดเราลด end ไปเนี่ยเราลด end เนี่ยมันก็จะค่อยๆลดขอบลงมา เดี๋ยวผมจะลดให้ดูนะอย่างนี้นี่ครับ มันก็จะค่อยๆลดลงมาถ้าเกิดเราปรับมา0ที่จุดแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะแล้วจุดที่2เนี่ยเราจะสร้าง keyframe ไปที่ 100% มันก็จะค่อยๆเลื่อนไปอย่างนี้ วิ่งไปวิ่งไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกนะแล้วเราก็กด N กดตรงนาฬิกาจับเวลาของ N นะเพื่อสร้าง keyframe ขึ้นมา1จุดที่ 0% แล้วก็เลื่อนเส้น playhead ไปสัก ลอง 5 วิดูก่อนว่าจะเป็นยังไงว่ามันจะช้าเร็วขนาดไหนหรือเพื่อนๆจะลองสักกี่วิดูก่อนก็ได้นะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดึง keyframe เอาแล้วก็ปรับให้ตรงนี้ไปเป็น100ไปเลยแล้วเราลองเล่นดูนะครับ นี่ครับมันก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ ก็ดูสวยงามใช่ไหม แต่ผมจะให้เพื่อนๆปรับ keyframe อีก1ตัวก็คือตัว offset นะให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกแล้วเราก็สร้าง keyframe ของ offset ไปด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้ไอจุดเริ่มเนี่ยมันค่อยๆหมุนตามไปด้วยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราชอบใจแล้วเนี่ยเราก็ข้ามขั้นตอนที่ผมจะสอนต่อไปก็ได้แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ขั้นตอนที่ผมจะทำไอ offset เนี่ยก็สามารถดูได้แล้วก็ลองดูไว้เผื่อเราอาจจะชอบก็ได้นะ แต่อย่างนี้ผมว่าก็สวยแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะแบบเพิ่มลูกเล่นให้มันอีกนิดนึงแล้วกันก็คือเฟรมแรกเนี่ยให้เพื่อนๆกดนาฬิกาจับเวลาของ offset ไปใช่ไหมแล้วก็มาที่จุด keyframe นี้ก็คือมากดที่ตัวนี้ก็ได้นะมันก็จะเด้งมาจุด keyframe นี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆครับหมุนไอ้ตรง offset ด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเราเลื่อนไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราลองเล่นดูก่อนว่าเราพอใจหรือยังไอการทำ keyframe ตรง offset เนี่ยพอมันเริ่มจากจุดแรกใช่ไหมสมมุติจุดแรกเนี่ยมันเริ่มตรงนี้นะถ้าเกิดเราไม่ทำ offset เนี่ยมันก็จะค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมวิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้แต่เรามาทำ offset เนี่ยไอจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้ก็จริงแต่พอมันเริ่มเนี่ยแล้วมันก็วิ่งตามไปด้วยนะวิ่งตามไปด้วยอย่างนี้นะเพื่อนๆลองดูนะเนี่ยครับจุดเริ่มเนี่ยมันเริ่มจากมุมนี้ก็จริงนะแต่เนี่ยครับด้านหลังเนี่ยมันวิ่งตามไปด้วยนะเพื่อนๆดูนี่ครับมันวิ่งตามไปด้วย วิ่งตามไปด้วยวิ่งตามไปด้วยแต่ไอ้ด้านหน้ามันออกไปเยอะกว่ามันออกไปเยอะกว่าก็เท่ากับไอ้ด้านหลังมันยังวิ่งตามไม่ทันเดี๋ยวด้านหน้ามันก็จะวิ่งมาบรรจบกับด้านหลัง หลักการของมันนะอย่างนี้นะ พอด้านหน้าเนี่ยมันวิ่งเร็วกว่าเนี่ยไอ้ด้านหลังมันวิ่งช้ากว่าใช่ไหม เดี๋ยวไอ้ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะวิ่งมาบรรจบตรงนี้เพื่อนๆลองดูปึ๊บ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  แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปบรรจบกันให้เพื่อนๆสังเกตตัว L อย่างเดียวแล้วกันเพราะว่าตัวอื่นมันก็คือเหมือนกันนี่ครับมันจะบรรจบแล้วบรรจบกันอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำ keyframe นี้เดี๋ยวผมลบออกไปก่อน ถ้าเราไม่ทำ keyframe ตรง offset เนี่ยมันก็จะวิ่งเนี่ยแล้วจุดนี้มันก็จะอยู่กับที่ใช่ไหมล่ะมันก็จะอยู่กับที่อย่างนี้ มันก็จะอยู่กับที่แล้วมันก็วิ่งมาบรรจบกันที่จุดเดิม อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็สวย แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมจะเพิ่ม offset ตรงนี้ไปแล้วก็ไปที่ keyframe หลัง แล้วผมก็จะเลื่อน offset ไปอีกสักหน่อยหนึ่งตรงนี้แล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละคนนะ เพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวผมจะเพย์ให้ดู นี่ครับ ไอตัว offset มันก็จะวิ่งตามไปด้วย มันก็จะแบบ มันแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเลื่อน offset ไปเร็วๆกว่านี้ก็ได้นะเพื่อนๆลองดูนะ นี่ครับผมเลื่อนแบบ offset ไปเยอะมาก มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ถ้าเกิดเราเลื่อน2ตัวนี้ให้มันใกล้กันไปอีกให้มันเร็วขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็เขาก็ใช้กันอย่างนี้เยอะนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีTrim Multiple Shape อ่ะเพื่อนๆลองเปลี่ยนดูได้นะถ้าเกิดเลือกไอ้อันล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแบบอันเนี้ยผมลบไอ้ตัว offset เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมอธิบายไอ้ตัวนี้กันถ้าเกิดเราเลือกแบบตัวล่างใช่ไหมถ้าเกิดเราเลือกแบบไอ้ตัวเลือกล่างเนี่ยมันก็จะเป็นแบบค่อยๆเลื่อนทีละตัวนะอย่างนี้นะนี่ครับ มันจะเลื่อนไปทีละตัวอย่างนี้เลื่อนจากซ้ายไปขวาแต่ถ้าเกิดเราเลือกไอ้ตัวแรกที่มันเลือกมาให้เราเนี่ยไอ้ทุกตัวเนี่ยมันจะเลื่อนไปพร้อมกันนะนี่ครับแต่ละเส้นเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยมันเริ่มพร้อมกันทุกตัวเริ่มพร้อมกันหมด แต่ถ้าเกิดเราเลือกตัวล่างเนี่ยมันจะเริ่มจากที่ตัว L ตัว O ตัว N ตัว G อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือแนะนำไว้เผื่อบางคนอยากจะได้แบบนี้นี่ครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็เลือกตัวล่างตรงนี้ได้แต่เดี๋ยวผมจะเลือกตัวบนนี่แหละ เลือกตัวบนที่ให้ทุกตัวเนี่ยมันเริ่มออกมาอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ตรง offset อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำไว้ผมก็จะเอากลับคืนมาอย่างนี้ ลองเล่นดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนออกใช่ไหมเพื่อนๆก็เล่นไปสักแป๊บหนึ่ง เราอยากให้มันออกแล้ว สมมุติเราเล่นไปปุ๊บเราอยากให้มันออกแล้วของเพื่อนๆจะให้มันออกตอนไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดอยากให้มันออกเนี่ย มันอยู่ที่ว่าออกมันก็จะมี2แบบก็คือให้มันย้อนกลับมาทางเดิมหรือให้มันไปแบบทางทีแรกอ่ะทางทีแรกสมมุติจากซ้ายเลื่อนไปขวาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันจะมีให้เลือกแบบว่า จากซ้ายกลับมาขวาทางเดิมหรือให้ซ้ายไปขวาทั้งสองขาเข้าและขาออกอ่ะอธิบายงงไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันถ้าเกิดเราอยากให้มันย้อนกลับทางเดิมเนี่ยสมมุติจากจุดเนี้ยเพื่อนๆดูตัว L นะจากจุดเนี้ยมันจะเริ่มไปทางขวามืออย่างนี้ใช่ไหมเริ่มมาอย่างนี้เริ่มมาอย่างนี้ แล้วก็มันจะมีการออกเนี่ยมันก็จะมีแบบให้มันย้อนกลับทางเดิมอย่างนี้ปึ๊บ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 มาจุดเดิมหรือจะให้จากไอจุดสุดท้ายเนี่ยมันกินกลับไปอย่างนี้ มันก็จะมี2แบบ ผมจะทำให้มันย้อนกลับมาก่อนละกันถ้าเกิดย้อนกลับเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ตัว n เหมือนเดิมนะตัว n เนี่ยไอ n ตรงนี้นะเพื่อนๆก็เพิ่ม keyframe ขึ้นมาแล้วก็เลื่อนเส้น playhead กลับไปแล้วก็ย้อนกลับไปอย่างนี้นี่ครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยย้อนกลับเนี่ยมันคืออย่างเงี้ยมันคือย้อนกลับ อย่างนี้คือย้อนกลับใช่ไหมเพื่อนๆก็เลื่อนมาถึง 0% ถ้าอย่างเงี้ยมันเริ่มมาอย่างนี้ใช่ไหมเริ่มมาอย่างนี้แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือย้อนกลับไปอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากย้อนกลับเนี่ยเราลบออก ถ้าเกิดเราไม่อยากย้อนกลับเนี่ยเราอยากให้จากจุดเนี้ยไปทางเดิมก็ให้เพื่อนๆมาเพิ่ม keyframe หรือกดตรงนาฬิกาจับเวลาตรง start นะแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead ออกไปแล้วเราก็ปรับให้ตรงเนี้ยไปเป็น100เนี่ยครับลองเลื่อนดูเนี่ยครับมันก็จะเลื่อนไปทางเดิมนะมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะลอง play ดูนะครับ แล้วก็ออก มันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ offset มันด้วยอ่ะ ผมยังไม่เคยลองนะไอ้ offset ตรงนี้จะเป็นยังไง ลองดูก่อนเราเอาเส้นมาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วลองเลื่อนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เลื่อนไปอย่างนี้แล้วเราก็เอา keyframe นี้เนี่ยมาชนให้ตรงกัน ลอง play ดู แต่มันจะยังไม่ค่อยสัมพันธ์กันก็เลยยังไม่ค่อยสวยเราลองปรับใหม่ปุ๊บอย่างนี้ สวยงาม ไอ้ตรงระยะเวลาเนี่ยเพื่อนๆไปปรับกันเอานะอันนี้ผมทำให้ช้าหน่อยเพื่อให้เห็นแบบ ให้มันเคลื่อนไหวอ่ะ แต่ถ้าเกิดทำจริงๆก็อยู่ที่ว่าใครต้องการให้มันช้าเร็วขนาดไหน ไปปรับกันเอานะเพราะว่าผมอยากให้เห็นแบบการเคลื่อนไหวการ animate ของมันน่ะ ก็เลยต้องทำช้านิดนึงให้เพื่อนๆเห็นภาพอย่างชัดๆนะเพราะว่าไอ้ keyframe เนี่ยกว้างหรือช้าหรือเร็วพวกนี้มันไม่ได้ยากหรอกมันยากตรงแบบมันจะมีขั้นตอนตรงใส่เอฟเฟกต์นั่นแหละผมก็เลย อธิบายตรงนั้นเยอะนิดนึงแล้วก็ใครอยากจะไปใส่สีให้ตัวข้อความผมลองดูว่าใส่เอฟเฟกต์ ramp ได้ไหมนะเพื่อนๆก็มาหาเอฟเฟกต์ ramp นะ แล้วก็ลากมาใส่ตัว shape ที่เป็น เทคของเราเนี่ย เราก็ลองมาลากมาใส่แล้วก็กดที่ตรงเอฟเฟกต์เราเนี่ยแล้วมันก็จะมีแบบจุดอย่างนี้ใช่ไหมจุดอย่างเงี้ยเราก็ลากไปเพื่อแบบทำสีแบบไล่สีอ่ะ เนี่ยครับ สวยงามเพ แล้วก็เดี๋ยวผมลองใส่อีกอันนึงแล้วกันไม่รู้จะใส่แล้วจะขึ้นไหม glow นะเอฟเฟกต์ glow ลากมาใส่ปุ๊บ ลากไว้ด้านบน แล้วก็ ปรับ แล้วก็พอปรับ glow ไปได้นิดหน่อยเนี่ยให้เพื่อนๆก๊อป glow ขึ้นมาอีกอันนึงมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม ไอตัว2เนี่ยลดลงหน่อย ลอง play ใหม่ นี่ สวยงามก็คร่าวๆแล้วกันไอ้พวกแบบลูกเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นไล่สีหรืออาจจะเป็น glow เรืองแสงเนี่ยคร่าวๆแล้วกันนะแต่หลักๆเนี่ยผมก็จะมาสอนทำให้ตัวข้อความของเราเนี่ยเป็นแบบเป็นขอบแล้วก็มีเส้นวิ่งตามขอบแล้วกันนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนงงตรงไหนหรือติดขัดอะไรตรงไหนนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ